เสร็จแล้วนะครับผมเรามาดูกัน นี่ลื่นๆแบบนี้เลยครับ นี่ สปูลลื่นๆแบบนี้เลยนะครับข้อควรแนะนำนะครับลูกปืนประคองแกนสปูลนะครับสองฝั่งควรใช้น้ำมันจระบีแบบความหล่อลื่นสูงแบบนี้นะครับน้ำมันจระบีความหล่อลื่นกลางแบบนี้ไม่ควรใช้นะครับ น้ำมันจระบี แบบหนืดๆแบบนี้ไม่ควรใช้ นะครับน้ำมันจีนใช้ได้ไหมแบบนี้นะครับก็ไม่ควรใช้นะครับเฉพาะ2จุดนี้เท่านั้นนะจุดอื่นๆใช้ได้ถามว่าน้ำมันทั่วไปใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเวลาเราส่งเหยื่อเนี่ยมันจะส่งเหยื่อได้ไม่ค่อยดีไม่เหมือนกับน้ำมันจระบีที่มีความหล่อลื่นสูง นะครับ
สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอกถูกส่งมาให้เช็คอาการครับผม เป็น Shimano SLX DC นะครับ ตัวนี้เป็น 70 HG หมุนขวานะครับ เท่าที่เช็คดูคร่าวๆก็น่าจะประมาณว่าประกอบผิดครับผมน่าเจ้าของรอกน่าจะนำมาล้างเช็คระบบครับผม เนื่องจากดูแล้วสะอาดเอี่ยมเลยครับผม หลังจากล้างเสร็จแล้วน่าจะประกอบผิดก็เลยไม่สามารถใช้งานได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งครับสำหรับเจ้า SLX DC นะครับตัวนี้เจ้าของคอก็ล้างมาเรียบร้อยลื่นๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดเช็คระบบแล้วก็ล้างจระบีเก่า นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้อัดจระบีใหม่เข้าไปนะครับผมจะใช้เป็นน้ำมันจระบีของ Bionic ทั้งระบบเลยนะครับ เริ่มถอดฝาข้างฝั่งปรับหน่วงครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งชุด DC ครับ เสร็จแล้วถอดสปูลออกมาครับ ถอดอะไรออกมาเนี่ยเราก็ต้องเช็คทุกจุดนะครับผม จากนั้นถอดฝาข้างฝั่งแขนครับผม ก็จระบีค่อนข้างเขลอะเลยทีเดียวครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาถอดอะไหล่ทุกชิ้นออกแล้วก็ล้างคราบจระบีเก่าออกนะครับผมสำหรับตัวเฟืองต่างๆ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ยังไม่มีอาการสึกสักเท่าไหร่นะครับผม ถอดตัวเฟืองพีเนียนครับ เสร็จแล้วก็ถอดเจ้าตัวกระจังหน้าออกนะครับผม เวลาถอดเนี่ยถอดง่ายครับ แต่เวลาประกอบเนี่ยอะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยมักลืมครับผม นี่คือปัญหาของ นาๆหลาย ๆ ท่านที่ประกอบผิดมาครับ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหานั้นก็คือ ถอดเรียงตามลำดับครับผม แล้วก็วางอุปกรณ์ที่เราถอดออกมาเนี่ยเรียงให้เป็นระเบียบนะครับ ส่วนเวลาประกอบเนี่ยก็ประกอบสวนทางกับคืนนั่นเองครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งในการประกอบรอกนะครับ นั่นก็คือการใช้ไดอะแกรมให้เกิดประโยชน์นะครับผมรอกแต่ละตัวที่เราซื้อมาในกล่องจะมีไดอะแกรมอยู่นะครับผม หากเราถอดออกมาแล้วเราประกอบไม่เป็นนะครับ หรือว่าเราประกอบไม่ถูกต้องเราก็สามารถดูไดอะแกรมได้นะครับ แล้วก็ประกอบตามตัวเลขในไดอะแกรมได้เลยครับ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นก็คือมักทำอะไหล่ชิ้นส่วนเล็กๆหายครับผม พอเวลาเราถอดแล้วเนี่ยเราอาจจะ เผลอนิดเดียวนะครับผม ชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยที่มันชอบติดขึ้นมาแบบ ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะหล่นหายไปเลย ดังนั้นเวลาเราถอดเนี่ยเราต้องระมัดระวังเช็คดูดีๆ เช็คให้รอบๆนะครับ ต่อไปเริ่มถอดชุดเสาครับผม จากนั้นก็ถอดชุดเขาควายครับผม อีกวิธีหนึ่งในการถอดอุปกรณ์ต่างๆแบบนี้นะครับ นั่นก็คือถอดออกมาแล้ววางเป็นกลุ่มครับผม อย่างเช่น กลุ่มเฟืองก็วางเฉพาะกลุ่มเฟือง กลุ่มน็อตวางเฉพาะกลุ่มน็อตครับผม มันจะช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้น นะครับ หรือ น็อตเนี่ยถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็ ขันยึด body เอาไว้เฉพาะบางจุดนะครับ เพื่อง่ายต่อการจำนะครับ วิธีนี้ก็สามารถใช้ได้ครับผม นักขวัญเองก็ใช้บ่อยเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่ไปแกะรอกหรือถอดรอกตัวที่ยังหรือรุ่นที่ยังไม่เคยแกะเลย ก็จะใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันนะครับผม หลังจากที่เราแกะอะไรทุกชิ้นออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็น body เปล่าๆแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปไปเช็คฝาข้างต่างๆครับผม ตัวนี้จะเป็นฝาข้างฝั่งแขนนะฮะ ก็จะแกะลูกปืนกันกลับออกมานะครับผม ตัวที่นะเจ้าของรอกประกอบผิดมาก็จะเป็นลูกปืนกันกลับนี่แหละครับ 1 จุด นะครับผม ก็จะแกะออกมาเพื่อที่จะทำการล้างแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ครับ แล้วก็ในส่วนของลูกปืนประคองแกน spool นะครับ ตัวนี้เราก็จะแกะออกมาล้างเช่นเดียวกัน นะครับผม ในส่วนของลูกปืนประคองแกน spool เนี่ยหลายคนสงสัยว่าควรเปลี่ยนลูกปืนเซรามิกหรือกึ่งเซรามิกมาใส่ดีไหม จริงๆก็ดีครับผม แต่ความเป็นจริงแล้วลูกปืนเดิมโรงงานที่เขาให้มาเนี่ยนั่นก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับผม บางรุ่นเนี่ยเป็นลูกปืนที่สามารถกันน้ำเค็มได้ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับลูกปืนโรงงานนั่นแหละดีที่สุดแล้วครับผม แต่ถ้าอยากเปลี่ยนหรืออยากอัปเกรดก็สามารถจัดให้ได้ครับผม ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ พามาชมการแกะเจ้า DC นะครับผม ตัวนี้เป็นระบบ DC ของ SLX นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับผม แต่ว่าไม่ได้แกะดูข้างในนะ แกะเพื่อที่จะเอาลูกปืนออกมาแค่นั้นเองครับผม นี่ นะฮะ ระบบทุกอย่างเราก็จะจัดเรียงไว้เหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะแกะเอาพวกลูกปืนและชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยออกมาล้างนะครับทำความสะอาดนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าใส่จาระบีหรือว่าใส่น้ำมันมาจนเขอะเลยทีเดียวครับผม ในส่วนของระบบ DC นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีรอกหลายรุ่นที่ผลิตระบบ DC ออกมาเยอะเลยนะครับผม แต่ถ้าถามว่าของค่ายไหนดีที่สุดนี่อันนี้ก็ต้องดูกันในระยะยาวนะครับผม ส่วนใครชอบของค่ายไหนหรือชอบของอะไรเราก็ใช้ไปตามความชอบและงบประมาณของเราได้เลยครับ หลังล้างทำความสะอาดครับ เราจะลงพื้นด้วยจาระบีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นจาระบีที่สามารถลงพื้นได้นะครับผม ใช้เป็นของ Bionic นะฮะ ลงพื้นก่อนลงไปเลยนะครับผมหลักการลงพื้นจระบีเนี่ยบางคนก็ทามากบางคนก็ทาน้อยนะฮะก็แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคนไปเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับขอแค่ให้ตัวรอกเนี่ยมีจระบีติดอยู่นะครับผมอย่างน้อยๆก็เคลอะดีกว่าแห้งนะครับข้อเสียของการทาจระบีจนเคลอะนะครับตัวจระบีเนี่ยมันอาจจะซึมไปโดนชิ้นส่วนที่ทำการขับเคลื่อนแบบหล่อลื่นมากๆนะครับหรือให้การหล่อลื่นมากๆเช่นลูกปืนอย่างเงี้ย นะครับจะทำให้เกิดอาการฝืดขึ้นมานิดนึงได้นะครับรอกของเราอาจจะไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะลูกปืนในส่วนที่เป็นลูกปืนประคอง แกนสปูล นะครับผม นี่คือข้อเสียนะครับของการทาจระบีจนเคลอะนะครับผม ทีนี้ข้อเสียของการทาจระบีน้อยเกินไปนะครับจนทำให้เกิด จระบีแห้งนะครับผม ก็จะทำให้เกิดอาการสึกหรอได้ง่ายนะครับของระบบภายในไม่ว่าจะเป็นชุดเฟืองชุดขับเคลื่อนต่างๆที่ทำให้เกิดการเสียดสีนะครับรวมไปถึง สนิมมาแน่นอนครับถ้าจระบีแห้ง นะครับผมดังนั้นเราควรลงน้ำมันและจระบีให้เหมาะสมกับรอกแต่ละชนิดนะครับผมรอกตัวที่ใช้งานบ่อยๆนะครับก็หมั่นล้างทำความสะอาดแล้วก็อัดจระบีใหม่เรื่อยๆนะครับผมตัวไหนที่ไม่ค่อยใช้งานนะครับการเก็บรักษาก็ควรล้างทำความสะอาดก่อนนะครับผมอัดจระบีเอาไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเก็บเอาไว้นะครับผมอย่าปล่อยให้จระบีแห้งนะครับผมการดูแลรักษาแบบนี้นะฮะจะทำให้อุปกรณ์ของเราสามารถใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับต่อไปเราไปดูขั้นตอนการประกอบอะไหล่ในส่วนต่างๆกันครับผม เทสทดสอบครับ ในส่วนของปลอกตัวหนอนเราก็จะทาจระบีทาระบบด้วยนะครับผม เพื่อที่จะช่วยให้ตัวเกียร์สายเนี่ยมันทำงานได้อิสระยิ่งขึ้นนะครับผม ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือมันจะได้ลื่นนั่นแหละฮะส่วนของตัวหนอนนะฮะตัวนี้ก็ยังใช้เป็นบูทอยู่นะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นการหล่อลื่นด้วยการใส่น้ำมันจระบีนะครับสีแดงนั่นเองครับผมตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันจระบีขนาดความหนืด สูงนะครับผมเหมาะสำหรับลูกปืนทั่วไปลูกปืนทดกำลังนะครับแล้วก็จุดเคลื่อนไหวทั่วไปครับผมก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเขาควายนะครับบางรุ่นมันมักจะมีแหวนรองนะครับผมอันนี้เราต้องสังเกตดีๆนะฮะ เผื่อเราทำหายนะครับผม จระบีสำหรับใช้ในการทาเขาควายแล้วก็ตัวหนอนนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นไบโอนิกฝาสีฟ้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นจระบีทาเฟืองรอกเบสทั่วไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของลูกปืนใต้เสานะครับผมตัวนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมันนะครับของ Bionic นะฮะขวดสีเขียวนั่นเองครับผมตัวนี้ก็จะ เป็นความหนืดกลางๆนะครับผมสำหรับหยอดน้ำมันหรือจุดเคลื่อนไหวทั่วไปครับผมในส่วนของเฟืองต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฟืองแนวตั้งเฟืองตัวนอนนะครับผมแล้วก็เฟืองขับนะฮะเลือกใช้เป็นจระบีของ Bionic เช่นเดียวกันนะครับผม วิธีการทาก็จะกดจระบีลงไปในร่องเฟืองเลยนะครับผม เพื่อให้ตัวจระบีเนี่ยมันอัดเข้าไปอยู่ในร่องเฟืองนะฮะ ช่วยในเรื่องของการชะลอการไหลได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่าใช้ไปนานๆไหลไหมไหลเหมือนเดิมครับผมไม่มีจระบีค่ายไหนไม่ไหลนะฮะแต่อยู่ที่ว่ามันจะไหลช้าไหลเร็วแค่นั้นเองนะครับผม ในส่วนของจระบีทาผ้าเบรกนะครับก็จะใช้ของ Bionic เช่นเดียวกันครับ ก็จะทาเป็นจุดๆๆนะครับจำเอาไว้แล้วก็ประกอบลงไปแบบนี้ครับผม ผ้าเบรกแผ่นบนก็ทำเช่นเดียวกันครับผม จากนั้นประกอบชุดแผ่นกดเบรกลงไปนะครับผมตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะโค้งๆเหมือนกระทะนะครับให้คว่ำลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่บูทลงไปนะครับผม ลืมใส่กระจังหน้านะฮะวนกลับมาใส่กระจังหน้าอีกนิดหนึ่งครับผมเสร็จแล้วก็ประกอบชุดเฟืองพีเนียนครับผมนี่ตัวนี้ใส่ให้ถูกด้านนะฮะจริงๆถ้าใส่ผิดด้านมันก็ใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่ไม่ยากก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ทาจระบีทาเฟืองเหมือนเดิมครับผมอัดลงไปใน ร่องของเฟืองลงไปแบบนี้เลยนะครับผมก็จะอัดลงไปนะครับไล่ลงไปทีละนิดทีละนิดเลยนะครับผมทาให้ทั่วเลยนะครับผม ให้มันคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าส่งมา อัดจระบีกับเรานะครับผม ไม่ต้องไปเสียดายฮะยัดลงไปแบบนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วมาประกอบชุดลูกปืนฝาข้างครับผมตัวนี้จะเป็นลูกปืนประคองแกนสปูลนะครับฝั่งฝาปรับคอนนะครับผมก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกครับผมตามด้วยใส่น้ำมัน ของไบโอนิกนะครับเป็นน้ำมันที่หล่อลื่นสูงนะครับผมเหมาะสำหรับลูกปืนเซรามิกนะครับผมลูกปืนประคองแกนสปูลนั่นเองครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนกันกลับนะครับผม ตัวนี้ก็ก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราก็จะไล่หาทิศทางการหมุนก่อนนะครับผมเราจะได้ไม่ประกอบผิดนะครับผมจากนั้นก็ยัดลงไปเลยนะครับผมแล้วก็กะระยะให้พอดีครับเสร็จแล้วก็เราก็จะทาจาระบีสำหรับทาลูกปืนทดกำลัง นะครับผมนี่ก็จะเป็นไบโอนิกสีเขียวนะครับผมทาลงไปเลย นะฮะค่อยๆเกลี่ยลงไป ให้ทั่วเลยนะครับผมแบบนี้เลย จากนั้นก็ประกอบฝาได้เลยครับผม ในส่วนของแหวนรองกดเบรกนะครับที่มันเป็นโค้งๆนะฮะหลายๆคนมักสงสัยว่าเฮ้ยมันต้องประกอบยังไงกันแน่นะครับผมต้องเรียงยังไงนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย รอกหลายๆรุ่นก็เรียงมาไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าถามถึงความเหมาะสมนะครับเราจะเรียงให้มันเกิดช่องว่างตรงกลางนั่นเองนั่นก็คือประกบเข้าหากันนะครับผมเพื่อให้มันเกิด การสปริงตัวของตัวแหวนเพื่อที่จะรับแรงกดของน็อตนั่นเองครับผมเสร็จแล้วก็เริ่มประกอบชุดสตาร์แดกกับชุดแขนได้เลยครับผม สำหรับตัวนี้นะครับแขนมีอาการหลวมนะครับผมทำให้เกิดอาการกึกกักกึกกักนะฮะผมมักเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนที่ใช้แขนแต่งนะครับผมบางคนจนเข้าใจผิดว่าปัญหาเกิดจากลูกปืนกันกลับนะครับผมแต่ถ้าเราเช็คดีๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่ที่ลูกปืนกันกลับครับผมแต่เป็นที่แขนนั่นเองครับผมแขนมันหลวมนะครับผมแต่พอเรากลับไปใช้แขนเดิมก็สามารถใช้งานได้ปกติครับผมต่อไปเริ่มประกอบชุดลูกปืนในฝั่งของตัว DC ครับผม หลังจากประกอบชุดลูกปืนเสร็จแล้วก็เริ่มประกอบตัว DC เข้ากับตัวฝาได้เลยครับผม เสร็จแล้วทำการปิดฝาแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยครับผม จากนั้นก่อนที่เราจะไปหมุน test ทดสอบนะครับ ก็ขอเก็บสายตรง spool ให้เรียบร้อยก่อนครับผมใช้เป็นเทปหนังไก่นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ไป test ทดสอบกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับเจ้ารอก SLX DC นะครับผมส่วนนี้ส่งมาล้างเช็คระบบแล้วก็ประกอบใหม่นะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะล้างเช็คระบบ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมส่วนน้าท่านใดที่ส่งอุปกรณ์มาซ่อมแล้วยังไม่ถึงคิวต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากคิวเยอะจริงๆครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับน้าหลายๆท่านครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ